สลับไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่พังงาที่ออกมาโวยเลยนะครับว่าโครงการก่อสร้างคูระบายน้ำหมดสัญญาไปแล้วแต่ไม่เสร็จสักทีนะครับแถมระบายน้ำได้ไม่ดีกลิ่นนี่เหม็นหึ่งเลยครับ ชาวบ้านและผู้ประกอบการร้านค้าในพื้นที่หมู่สามตำบลถ้ำน้ำผุดอำเภอเมืองพังงาได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากโครงการก่อสร้างคูระบายน้ำของอบจ.พังงาช่วงที่สองงบประมาณกว่าแปดล้านบาทเริ่มสัญญา สิบห้า กันยายน หกสี่ หมดสัญญา สิบสอง มีนาคม หกห้า ที่ผ่านมาแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จแถมน้ำที่ขังอยู่ในท่อส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วเลยนะครับพื้นผิวการจราจรก็ใช้ไม่ได้อีก ชาวบ้านที่เปิดร้านอาหารตรงนั้นบอกว่าลูกค้าไม่กล้ามากินข้าวที่ร้านกันเลยเพราะว่าทนกลิ่นเหม็นจากคูระบายน้ำไม่ไหวแจ้งผู้ที่เกี่ยวข้องไปแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาสักทีชาวบ้านคาดว่าผู้รับเหมาน่าจะก่อสร้างผิดแบบหรือว่าทางระบายน้ำลงคลองเนี่ยมันตื้นเขินไปทำให้น้ำไหลย้อนกลับมาขังเหมือนเดิมครับ